สวัสดีครับ FC Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะเรากลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะจะพามาดูรถนะครับ รถเข้าใหม่เป็นรถ ppv นะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นคันนี้จะเป็น Isuzu Mu-X นะครับ 3.0 Navi 2WD ปี 2018 นะฮะ ไมล์ 70,000 กิโลราคา 859,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลย ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ 098-446-5222 นะฮะ รายละเอียดตัวรถนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ อย่างไฟด้านหน้านะครับ มาพร้อมไฟโคมเดิมที่เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daytime ไฟ LED นะครับ กระจังหน้าคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มความสวยงามนะครับ เป็นแบบกระจังหน้าสีดำนะ มาพร้อมโลโก้ Mu-X นะครับ สีดำกลืนกันไปเลยนะครับ ดูดุเพิ่มความดุดันขึ้นมานะครับ กันชนด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับสีเทาด้านล่าง ไฟตัดหมอกมีขอบคิ้วโครเมียมมาเรียบร้อยนะฮะ ก็คือเป็นสเปคตรงรุ่นมานั่นแหละนะครับ นี่แล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 นะครับดิสเบรกนะครับ มาพร้อมดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะฮะ แล้วก็พร้อมยางปี 21 นะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Mu-X คันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวป้ายนะครับ ป้ายสคบนะครับ เรามีป้ายอย่างนี้อยู่หน้ารถทุกคันนะครับ ราคาตามแจ้งนะครับ 859,000 บาทนะฮะ นี่นะครับ ตัว เหลี่ยมสันขอบสันตัวบอดี้นะครับ ชัดเจนนะครับ รถสวยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน นะครับ พวกตัวล้อนะครับ อันนี้ก็สเปคเดียวกัน ยางก็สเปคเดียวกันนะ ช่วงล่างนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะ รายละเอียดเดิมๆเลย นี่นะครับ ส่วนตัว กระจกนะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวภาษีนี่ก็หมดกรกฎาคม66 คือปีนี้นั่นเอง นะครับ มีติดตัวแหลกหลังคานะครับ ไว้เก็บของด้านบนนะครับ ตัวกันศาสตร์นะครับ มีมาให้ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม กระจกมองข้างก็โครเมียมเช่นกันนะครับ รายละเอียดคัน ด้านหลังกันบ้างนะครับ แชสซีซุ้มล้อหลังนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ภายในหน่อยนะครับ นี่ ภายในเป็นสีดำตัดกับสีครีมนั่นเองนะครับ ตัวรายละเอียดตัวคอนโซลนะครับ เป็นสีดำนี่มีบุหนัง มีลายไม้นะครับ เขียนคำว่า Mu-X ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวจอที่เป็นจอทัชสกรีนนะครับ แอร์เป็นแบบออโต้แล้วก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ ตัวหัวเกียร์นี่ก็จะเป็นลายไม้นะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนัง นะ เบาะหนังทุกตำแหน่งที่นั่งเลย นะครับตัวเบาะแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ ตามซอก จุดแต้มสีนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดเดิมๆของตัวรถเขาอะนะ รายละเอียดสวยๆแผงประตูตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้มาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนี่พอเราเปิดเข้ามานะครับ ตัวประตูนะครับตกแต่งเหมือนกันนะครับมีลวดลายลายไม้นะครับ แผงประตูก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเป็นพลาสติกสลับกับตัวหนังนั่นเองนะครับ ตัวพรมอะไรก็เป็นลาย diamond cut สีเลือดหมู นะ เบาะด้านหลังนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับแถวกลางนะครับ สภาพสวยตามนี้เลย นะ ส่วนที่นั่งด้านหลังก็นี่นะครับพนักพิงสูงๆแบบนี้ นะ เนี่ยผมเอาให้ดู นี่ อันนี้คือตัวพื้นพรมเนี่ยเขาปูมาทั้งคันเลยนะครับ แล้วเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วย นะครับ นี่ ตัวเก้าอี้นี่สภาพสมบูรณ์เหมือนกันนะครับรอยถลอกไม่มีเลย นะครับ ส่วนตัวด้านท้าย นะครับ ไฟท้ายโคมเดิมนะครับกันชนท้าย เป็นชิ้นงานเดิม นะครับ นี่สวยๆ กระจกนะครับเป็น part เดิมโรงงานมีระบบไล่ฝ้านะครับ แล้วก็จะมีตัว scuff plate ด้านท้ายนะครับบริเวณกันชนเขียนคำว่า Mu-X นั่นเอง นะ นี่ เบาะที่นั่งแถว3นะครับมีการบุพรมมาด้วยนะลายเดียวกันเลย นะครับ รายละเอียดนี่มี power outlet นะครับ มี power outlet มา ด้านขวานี้จะเป็นช่องเก็บ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะพวกประแจอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวโครงสร้างนะครับด้านขวานี่ ตะเข็บเดิม หัวน็อตโช้คนะครับไม่มีถอด โครงสร้างนะครับ หัวน็อตด้านขวานี่ เดิมๆนะครับ หัวน็อตด้านซ้าย นี่คือเป็นรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเขาหมดเลยนะ อันนี้ นะครับ รายละเอียดเดิมตัวรถหมดเลย นะครับใครที่สนใจก็ ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาด ภายในถือว่าสวยเหมือนกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอันนี้ด้านขวานะฮะ รายละเอียดตัวเบาะนะ เบาะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถนะครับ สวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับตัวประตู ตัวจุดแต้มสีนะครับแผงประตูด้านในนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับตอนนี้ก็คือสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะ นะครับ ส่วนฝั่งคนขับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้า ตัวแผงประตู เรียบร้อยดีนะครับแดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock กระจกเปิดปิดไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะฮะคันนี้ หัวน็อต นะครับ จุดน็อตยึดนะครับจุดแต้มสี พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับอันนี้ multifunction ตัวสวิตช์ ปุ่มต่างๆนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีโหมด A off มีโหมดชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ รายละเอียดก็ถือว่าสมบูรณ์นะคันนี้ นะครับตัวหนังหุ้มพวงมาลัยก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมัน 70,000 กิโลนะ นี่นะครับ 77,666 เลขถือว่าสวย เลขสวยเลยแหละ นะครับ เลขสวยเลขสวยนะครับเลขเบิ้ลเลขตองนะครับเลขไมล์ อันนี้มาดูกันต่อนะครับตัวหน้าจอทัชสกรีนอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้มีกล้องมองหลัง อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะสำหรับตัวกล้องมองหลังตัวเส้นบอกระยะมีครบนะครับ ตัวนี่มีระบบนำทางนะครับ มีระบบนำทางมี media โหมดฟังก์ชันพื้นฐานวิทยุ FM อะไรพวกนี้เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับนี่ คันนี้กระจกจะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะ ตัดแสงออโต้มีกล้องด้านหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับบันทึกภาพระดับ HD นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็ห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับว่ารายละเอียดคันนี้ จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ DDI Blue Power นะครับผม นี่เลยเครื่องยนต์นะครับรายละเอียดในห้องเครื่องนะครับก็บอกว่าสวยนะครับสมบูรณ์นะครับ รถเครื่องยนต์เดิมๆนะครับจุดแต้มสี Mark QC อะไรต่างๆอันนี้ก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะครับนี่รายละเอียดในห้องเครื่องเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับอย่างตัวหัวน็อตนะครับหัวน็อต โครงสร้างนะครับ ด้านข้างนะครับคานหน้าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆนะ นี่เลยนะครับ หัวน็อตก็ไม่มีขยับเช่นกันนะครับ คานหน้าเดิม นี่นะฮะ ให้ดูเลยรูน็อตอะไรต่างๆเหลี่ยมโครงสร้าง ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับในห้องเครื่องรายละเอียดจุดแต้มสี Mark QC นะครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับตามซอกก็ไม่มีสนิมนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับอย่าช้านะครับเนี่ยรายละเอียดคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับใครที่อยากได้นะครับอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะ นะครับดีสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่กันครบๆแบบนี้นะครับสมบูรณ์นะครับสำหรับรถคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ Isuzu Mu-X 3.0 Navi 2WD นะครับปี 2018 คันนี้เลขไมล์ก็ 70,000 กว่าโลนะครับราคา 859,000 บาทสีดำนะครับเกียร์ออโต้ รีบติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 098-446-5222 นะครับ อย่าช้านะครับเดี๋ยวรถจะไม่อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เดือนนี้เรามีโปรดีๆเลยนะครับดอกเบี้ย 2.59 นะครับรอลูกค้าทุกท่านอยู่นะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรนั้นห้ามพลาดวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ